น้องโอจ๋าเริ่ม
สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาปลูกผักบุ้งค่ะ
ปลูกไปขายที่ไหนคะ
ไปขายที่บ้านยายรวงค่ะ
เหรอคะ ตอนนี้ทำอะไรอยู่ เตรียมแปลงผักเหรอคะ แล้วจะปลูกวันไหนคะ
ตอนนั้นแหละ ตอนเที่ยงเดี๋ยวก็ปลูกค่ะ
เหรอคะ แล้วจะมาบอกอีกไหมคะ วิธีปลูกผักบุ้งทำเป็นหรือเปล่าคะ
เป็นค่ะ เอามือทำแล้วก็ปิด แล้วก็ปิด ปิด ปิด แบบนี้ค่ะ
โอเคค่ะ ตอนนี้ โน่ระวังคาดโดนหัวนะลูก มั่งคะพี่ สวยหรือเปล่าแปลงแม่ทำไว้ดีเลยเด้ หัวน้อง น้องหัว หัว ถอยออกสิ ไปอยู่ข้างหน้า อย่ามาอยู่ข้างหลังค่ะ
มาให้แม่ทานเถอะ
ครับ ก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องทุกคน
สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาปลูกผักบุ้งไปขาย
ไหน ไหนมา
แต่ก่อนที่จะไปดู สดนั้นหนึ่งไร่ สดแล้วไปดูกันเลย
ไหนดูโชว์เม็ดผักบุ้งก่อน อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง โชว์เม็ดผักบุ้งก่อนครับ
นี่ค่ะ
อ๋อ โอเค จะไปขายที่ร้านไหน มีที่ขายด้วย
ที่ร้านทอง
แบบ
ลอง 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 ลองค่ะ เนี่ย เอามา
หมดแล้วเหรอคะ
หมดแล้วค่ะ
โรยตามร่องนะคะ
ใช่ ไปฝั่งนั้นดีกว่า
ไปฝั่งนั้นดีกว่า
เพราะว่ามันเมื่อยเกิน
ทำเป็นหรือเปล่า
ทำเป็นค่ะ เดี๋ยวพี่ไปตามฝั่งนู้นก่อน
เอา
เอามาหล่นไปอันนึง เดี๋ยวมันงอกมาอีก
พอหรือยัง
พอแล้วค่ะ
ดูวิธีการโรยนะคะ โรยผักบุ้งของพี่เปาเป็นคนโรย แล้วเราจะมาดูวิวัฒนาการแปลงผักบุ้ง
แม่หนูให้หมดเลยนะ